ครับผมก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านวินิตนะครับ ก็จะมาดูการทำงานของช่างวินิตนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็
ครับผมถ้าถ้าของจริงต้องลกใช่ไหมครับช่างวินิต
อ่าของมาตรฐานของแท้คือร้านต้องลกนะครับถ้าไม่ลกของปลอมนะครับวินิจออโต้ซาวของแท้ต้องลกนะฮะ
ร้านต้องลก อันนี้ วินิตออโต้ซาวของแท้นะครับ อันนี้คือกำลังทำอะไรครับตัวนี้
อ่า อันนี้เป็นเป็นชุด บี วี นะครับสิบห้านิ้วนะครับอันนี้คือหลาย
บีวี
ๆ ท่านก็สงสัยว่า ช่างวินิตที่ตามที่เห็นคุยไว้ว่าทำอะไรบ้างนะครับว่าตู้เราทำไมเสียงหนึบนะครับ
อ๋อครับ
อ่านี่นะครับ
อืม วันนี้ให้ดูนะครับ วันนี้ให้ดู
อ่า อ่าขั้นแรกเลยนะครับ การกุนะครับ ที่ว่าเรากุนะครับ กุยันมุมบนนะครับ
อืม
ยิงแน่นนะครับใช้แม็กลม
ด้านในก็ก็จะเห็นมีด้านในด้วยนะครับด้านในก็คือ
อ่าด้านในก็กุหมดนะครับ
ครับผม
อ่านะครับ
อืม
เลียนแบบได้นะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ถ้ามีเวลานะครับใช้เวลามากนะครับ
อ๋อครับผมต้องใช้เวลานะครับ คือกุ
กุทั้งหน้าหลังด้านใน
กุนี้เราไป ไม่ใช่ว่าเรายัดยัดเข้าไปนะครับ คือแบบแน่นแน่นแน่นหนานะแน่นหนาแล้วก็สวยงามด้วยนะ
อ่าใช้แม็กเย็บนะครับ อ่า เย็บแม็กนะครับ เรียบงานเรียบร้อยนะครับ
อย่างอย่างดีนะครับผมก็คืองานเรียบร้อยมากนะครับ
อ่า แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับ ที่บอกว่ากันรั่วในในคลิปที่แล้วนะครับ
อืม
ก็จะมีแผ่นยางนะครับ
ครับผม
แผ่นยางแล้วก็ตรงนี้นะครับ ฝานะครับ
อ๋อเราเราเรา
อ่าฝาก็จะกันมียางนะครับ
ใส่ ใส่ยางเพื่อกันเอ่อกันลมออกนะครับ
กันลมออกนะครับกันอ่ากันลมรั่วให้ให้ได้เยอะที่สุด
ความแน่นหนาของ ความแน่นหนาของเสียงก็จะอยู่ในนี้นะครับ ก็คือมีแผ่นยางนะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้
อ่า กันรั่วเพราะว่าห้องนี้นะครับ
นะครับครับผม
อ่า ตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องปิดนะครับ อันนี้ผมใส่สิบห้าโครงหล่อซับอินซีนะครับ
อืม ครับผม อันนี้ก็ของเอ
เบสดีมากนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะมีคลิปเสียงให้ฟังนะครับอ่าตัวนี้เบสดีมากรับประกันเลยนะครับ
ครับผม ครับผม อันนี้อันนี้ อันนี้คือให้เราเราให้ดูการประกอบดอกก่อนนะครับก็คือใส่
อ่าครับสิบแปดไม่แน่หนีไม่รอดนะครับ อ่า ตัวนี้การันตีเลยว่าแรงนะครับ
<laughs> ครับผม อันนี้การันตีความแรงแล้วก็เอ่อด้านในแล้วก็บุเอ่ออย่างดีนะครับ
อ่า
ผมก็คือ
ขูดซับเสียงนะครับ
เอ่อ
เพื่อให้ได้เสียงที่หนึบนะครับ
ซับเสียง แล้วสูญญากาศก็แน่นนะครับ
อ่ากระแทกด้านหน้านะครับ แล้วก็กุให้นะครับ
อืมเนี่ยครับ
กุกุทุกมุมนะครับ ทั้งทั้ง
<laughs>
ทุกมุมนะครับบอกได้เลย
เรียกได้ว่าถ้าถ้าไม่เปิดให้เห็นนี่จะไม่รู้เลยนะว่ามีข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือด้านในนะครับ
ครับอันนี้อันนี้คือคือเราทำ เน้นเน้นคุณภาพเสียงจริงๆนะครับว่าต้องการให้มันหนึบนะครับสิบแปดเราก็ทำเหมือนกัน
ครับผมอันนี้ อ๋อ
อ่า ตัวนู้นก็ทำเหมือนกันนะครับ
ก็คือสูตรของเราคือทุก
อ่าต้องทำให้เหมือนกัน
คือเน้นเน้นเน้นเสียงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
อ่าออเดอร์หกนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบอยู่นะครับออเดอร์หกก็ทำเหมือนกัน
อืม
นะตามคลิปที่ที่ที่ทำมานะครับก็ก็จะมีเหมือนกันนะครับ
ครับผม
หลายท่านบอกว่าอ่าที่ผมบอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่ออเดอร์หกไหมนะครับออเดอร์หกก็มีสามด้านเหมือนกันนะครับสามมุม
ครับผม ก็คือใส่ใส่พรมใส่ปุเหมือนกันนะครับ
สามมุมเหมือน อ่าตัวนี้ก็ทำนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ก็คือใส่ใส่ทุกสูตรว่างั้นเถอะ
กระแทกข้างก็ใส่นะครับ แต่กระแทกข้างจะลำบากที่สุด
ครับผม อืม
อันนี้ยังไม่ ยังไม่มีเวลาปลูกนะครับ
อ๋อครับ คือ
ก็จะมีบางส่วนนะครับ อ่า อันนี้จะลำบากที่สุดนะครับ
อ๋อลำบากตรงตรงตรงใส่ด้านในเนี่ยนะครับ
อ่าครับ อันนี้อันนี้ก็เริ่มเริ่มจะปูจะปูผ้านะครับ ก็
อ๋อ
ก็จะเอาผ้าไปข้างในนะครับ
อืม
แล้วก็มุด อันนี้ทำยากที่สุดเหนื่อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นห้อง
ห้องห้อง
ต้องเอาหัวมุดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ เหนื่อยมากนะครับตัวนั้น
เพราะว่าตัวนี้เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับผม
เป็นสูตรที่ทางร้านขายดีมากนะครับกระแทกข้าง
อ๋อก็คือจะ กระแทกข้างก็จะทำยากนิดนึงนะครับช่างวินิต
ครับมันมันมันห้องมันเล็กนะครับ
ครับผม
แล้วก็
เดี๋ยวยังไง
จะตอนนี้ขายดีมากนะครับ กระแทกข้างก็คือ band pass นะครับเขาเรียกสูตรกระแทกข้าง band pass
ครับผม
ขายดีมากๆเลยแหละนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็นี่ บี วี อ่า ไม้อัดไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้
ครับผม ตัวนี้เป็น บี วี นะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาเอ่อประกอบดอกเสร็จแล้วค่อยมาฟังเสียงดีไหมครับ
อ่าอ่าด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้คล้ายๆเทอร์โบนะครับเทอร์โบจะใส่ดอกด้านบน
อืมอ๋อ อืม อ๋อ อันนี้ อันนี้ บี วี ก็คือจะใส่ดอก
อ่า
เอ่อ
ด้านหลัง
ด้านหลังลงไปแบบนี้นะครับ
ใช่ครับถ้าเทอร์โบจะ
เทอร์โบก็คือ
ใส่ข้างบนถ้าเทอร์โบจะใส่ดอกลงนี้ตรงนี้ลงไป
อ๋อ
อ่าจะใส่ดอกด้านนี้คล้ายๆกันแหละครับ
แต่จะดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้
ใช่อันนี้ก็เป็นการคว่ำใส่ดอก
อ๋อ ตอนนี้คว่ำดอก
อันนั้นตั้งใส่ดอกอ่าอันนี้ใส่ด้านหลัง
อ๋อ อันนี้อันนี้ อ๋อ ตอนนี้คือ บี วี นะครับ สูตร บี วี ก็จะต่างกันกับเทอร์โบนิดหน่อยนะครับ
อ่า ครับแล้วแต่แล้วแต่ท่านชอบนะครับอ่าข้อดีของ บี วี ก็คือ อ่าไม่เน้นไม่เลือกดอกนะครับถ้าเทอร์โบนะครับถ้าถ้าจับดอกใส่ไม่ถูกนะครับเบสจะไม่ออก
อืม อ๋อ
ข้อเสียของเทอร์โบก็คือเลือกดอก
อืม
อ่า บี วี ก็คือใส่ดอกได้นะครับทั้งโครงปั๊มโครงหล่อนะครับ
เช็ค ก็คือก็คือใส่ทั้งโครงปั๊มโครงหล่อได้นะครับ อันนี้
อ่าออกหมดนะครับมันจะออกดีกว่านะครับเอาง่ายๆคือปริมาตรไม่ไม่ไม่เลือกดอกเท่าไหร่นะครับแต่แต่เทอร์โบต้องต้องหาหาจุด
อ๋อ สูตร อืมอันนี้ อันนี้คือสูตรสูตร
จุดตัดให้ให้ให้เจอนะครับอันนี้อันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครอีกแหละนะครับก็แล้วแต่สูตรนะครับผมไปการันตีก็ไม่ได้อีกหลายๆท่านบอกก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
ครับผม ครับผม ก็ไม่ได้นะ อ๋อ คือสูตรของใครของมันเนาะ
อ่ามันก็อาจจะไปไม่ถูกไม่ถูกหูบางท่านก็ได้นะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันแล้วกันนะครับอันอันอันนี้อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ
ครับผมอืม อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ อันนี้ก็คือของเอ่อบีวี
อ่า อันนี้คือสูตรทางร้าน
นะครับ สูตรทางร้าน บี วี นะครับ
อ่า
สูตรทางร้านทำขึ้นมา
อันอันนี้อันนี้คือสูตรทางร้านแล้วก็หนึ่ง อ่าไม่น่าจะเกินสองอาทิตย์นะครับจะมีไม้ particle มานะครับให้ให้ลูกค้าได้ได้ฟังเสียง
อืมครับ
particle ในราคาพิเศษ
อืมครับผม ครับผม
อ่าอ่าก็คือคือจะจัดให้ให้ให้ลูกค้าที่งบน้อยแต่อยากได้คุณภาพเสียงของทางร้านของของเรา
เออ อ๋อครับผมก็คือบางบางทีก็
อ่า สูตรเดียวกันเป๊ะนะครับแต่งบ
สูตรเดียวงบงบน้อยลง
อ่าน้อยลงนะครับสองสามพันบาทอย่างเงี้ยก็ก็ถือว่าเยอะนะครับในในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้
อืม ครับผม อืม ครับผม
สองสามพันบาทสำหรับหลายๆท่านนี่ถือว่าเยอะมากนะครับ
อืม
ก็เร็วๆนี้นะครับก็ให้ให้โรงงานไป ไปตัดแล้วตัดแบบแล้วนะครับน่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะน่าจะได้เห็นแล้วแหละ
ครับผม ครับผม
แต่ก็จะเป็น ตู้เสียงกลางก็จะเป็นทรงนี้นะครับ
อืม
เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่เป็น particle นะครับ
เป็น particle นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองมายนโฉม particle ดู
อ๋อครับผมก็เอ่อหลังจากมีไม้อัดแท้แล้วก็เราจะมีอีกเกรดนึงก็คือไม้ particle นะครับสำหรับ
อ่าแต่เกรด A นะครับของของบริษัทนี้นะครับ
ลูกค้าที่มีทุนน้อย
นี่นี่ครับ อ่า ไม่ต้องกลัวนะครับ สต็อกเรานะครับเต็มมากเลยนะครับแน่นๆเลยนะครับ
สต็อกเยอะสต็อกเยอะ แน่นแน่นแน่นเอียดเลยครับทางนี้
ข้างหลังอีกสองสามห้อง
อ๋อ
มาตู้เราตอนนี้เป็นร้อยใบนะครับ
อ๋อครับผมก็คือไม่ต้องกลัวเลยนะ
อ่า แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เหลืออย่างเดียวก็คือประกอบไม่ทันตอนนี้นะครับ
อ๋อครับผมตอนนี้ตอนนี้ก็คือเน้นการประกอบนะครับผม อันนี้
ประกอบกันสดทุกใบนะครับ แล้วก็เน้นเน้นคุณภาพงาน
อืม
นะครับ ชิ้นชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนนะครับ ผมประกอบเองหมดนะครับ
ครับ
ก็ก็ถามว่าอาจจะช้าไหมก็ไม่ไม่ถึงจะช้านะครับ
อืม
ก็จะสต็อกลูกค้ามา อ่า ลูกค้าโทรสั่งของโอนเงินก็ส่งแพ็คส่งได้เลยพร้อมพร้อมส่งเลย
ครับผม อืม
ไม่ต้องรอเป็นอาทิตย์รอเป็นสิบสิบห้าวันไม่มีนะครับ ของเราส่งได้เลย
ไม่ ส่งได้เลยนะ
ไม่เกินหนึ่งวันนะครับ อย่างช้าที่ทางร้านจะส่งขนส่งนะครับ ไม่เกินหนึ่งวันแน่นอน
อ๋อครับผม
ยังไงก็ก็ทันแน่นอนนะครับ
ครับผมโอเคครับวันนี้เดี๋ยวจะต้องฟังเสียงไหมครับช่างวินิตหรือยังไง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเสียงให้นะครับ
ครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งครับผม
พระหลวงพ่อรวย แต่มัน ชีวิตมันโป ตัว
หลังจากเรา เอ่อดูการทำงานแล้วนะครับก็มาฟังเสียงนะครับวันนี้
ขาดเป็นใจความหมายไม่พอ ฐานะยากจน
ครับผมก็สวัสดีครับช่างวินิตนะครับ
ครับสวัสดีครับนี่อีกชุดหนึ่งนะครับที่ที่แนะนำนะครับ
สวัสดีครับผม ครับผม
เป็น บีวี
เอ่อ
นะครับ
ครับผมบีเอ่อที่เราประกอบไปเมื่อกี้นะครับผมก็ดูต่อนะครับวันนี้
ชุดนี้โครงหล่อ อ่าเป็น เป็นโครงหล่อนะครับ
ประกอบเสร็จแล้วนะครับเป็นเอ่อบีวีโครงหล่อนะครับ
กลางนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับถ่ายไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงให้ โอเคครับก็ใช้ดอกอะไรนะครับช่างวินิต
อ่าตัวนี้นะครับเป็นเป็นดอกโครงหล่อนะครับสิบห้า
ครับ
sub อินซีของ AS Powertec
ครับผม
แปดร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ max แปดร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับ ใช้ หกร้อย วัตต์นินดำของ AS Powertec นะครับแม่เหล็กใหญ่เลยนะครับ
ก็คือใช้ แม่เหล็กใหญ่นะครับใช้แบรนด์ตัวนี้นะครับผม
ใหญ่มากเลยนะครับอ่าอันนี้โครงหล่อนะครับ
ครับผม
โครงหล่อนะครับ รับประกันเสียงนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ เบสดีนะครับ อันนี้เราใช้ mix mix ตลาดทั่วไปนะครับถ้า
อ๋อก็คือใช้ใช้มิก
อันนี้ใช้ mix ตัวถูกนะครับถ้าใช้ mix ตัวเกรดดีก็จะเสียงดีกว่านี้อันนี้อันนี้
อืม อ๋อครับผม
อันนี้ให้ฟังคร่าวๆนะครับแต่ถ้าเป็นชุดจริงนะครับ
คร่าวๆนะครับผม
ผมจะใช้ mix mix แบรนด์นะครับ mix ยี่ห้อ
ครับผม อืม นี่ก็เป็นสูตร บี วี นะครับ
วอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับพ่อ ให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา สิ่งที่เคยแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝ่ายบอนขอให้ช่วย
ลูกเบสใหญ่นะครับเสียงกลางชัดเจนนะครับ
ครับผม
ตัวนี้สำหรับท่านที่ต้องการความละเอียดของเนื้อเสียงนะครับต้องการพลังเบสนะครับ
อืม ครับผม ก็เรียกว่าเสียงแน่นมากนะครับ เสียงเสียงแน่นจริง
อ่าอันนี้เป็น mix อ่าลูกค้าเพิ่งยกไปสระบุรีนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ชมแต่ไม่ใช่
ครับผม
mix ตัวนี้นะครับ mix อันนี้มันเป็น
อ๋อ
mix ตัวถูก
อ๋อครับผมคือจริงๆแล้วถ้าถ้าเราจัดชุดจริงๆเราจะมี
อ่า
mix ตัวดีกว่านี้นะครับ
เสียงดังดีกว่านี้ครับบอกได้เลยว่าออกออกดีกว่านี้
ครับผม ประกอบด้วยอะไรบ้างครับเอ่อช่างวินิต
อ่าก็จะมีนะครับอ่าตอนนี้อ่ามี mix หนึ่งตัวนะ ครับมี
mix mix หนึ่งตัว
เบรกเกอร์ไฟนะครับอ่า
เบรกเกอร์ไฟนะครับผม
ปีนะครับ หรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น cross เปลี่ยนเป็น อี คิว ก็มาคุยกันนะครับ power amp พันวัตต์
อ๋อครับ ผม ครับผม
อ่าเสียงกลางมีหกร้อยกับแปดร้อยนะครับอันนี้ผมผมให้ให้เป็นที่ลูกค้าดีกว่านะครับงบงบประมาณนะครับ
ครับผม เอ่อให้ลูกค้าตัดสินใจอ๋อ
อ่ามาคุยกันเรื่องงบประมาณนะครับ
ครับผม
ชุดนี้ก็ อ่าอยู่สามหมื่นนิดๆนะครับ ประมาณสามหมื่นสองสามหมื่นสามไม่เกินไม่ถึงสามหมื่นห้านะครับ
ครับประมาณ ประมาณเอ่อสเอ่อเท่าไหร่นะครับสามหมื่นห้าลงมาครับทั้งทั้งชุดนะครับผมหมายถึง
สามหมื่นห้าลงมานะ อ่าอยู่ อ่าก็มาคุยกันว่าจะใช้อุปกรณ์ยังไงนะครับ
อืม ตัวนี้ตัวนี้คือไม้ไม้แท้อัดไม้อัดแท้นะครับเป็นชุดไม้อัดแท้
ก็ชุดนี้ ไม้อัดแท้นะครับอ่าไม้อัดแท้นะครับ
เอ่อหลักหลักก็อยู่ประมาณสามหมื่นสามหมื่นขึ้นนะ
กลาง อ่านะครับสามหมื่นขึ้นนะครับก็มามาเลือกเอาว่าลูกค้าจะเอา
อ๋อ
cross ไหมเอาอี
อืม
คิว ไหมนะครับหรือจะใช้
ครับผม
pre ราคาขึ้นลงอยู่ไม่เกินสามหมื่นห้านะครับสามหมื่นห้าลงนะครับต้องบอกสามหมื่นห้าลง
อืม คือ ครับ สามหมื่นห้าลง
อ่านะครับสามหมื่นห้าลงมานะครับ อยู่ที่มาตกลงกันว่าลูกค้าจะเลือกใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่
ครับผม ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้อันนี้คือสูตร
อ่า
บี วี นะครับ สูตรบีวี
อ่าบี วี แล้วลูกค้าจะเอาเป็นโครงปั๊มนะครับถ้าโครงปั๊มอยู่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
อ๋อ อันนี้คือ
อ่าจะเป็นอันนี้โครงหล่อ
อันนี้เป็นโครงหล่อตัวนี้นะครับผม
อ่าถ้าในตามกิฟต์นะครับสองเก้าห้าสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยจะเป็นเสียงกลางของกิฟต์
อืม อ๋อ ตัวนี้
แล้วก็ดอกสิบห้านิ้วของคาเนะนะครับ
ของคันนี้นะครับผมอัน
อ่าก็ราคาก็จะถูกลงมาอ่า
ราคาก็จะ drop ลงมาอีกนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้เป็นของ
อ่าครับถ้า
ของ เอ เอส นะครับผม ก็คือ
อันนี้อันนี้อันนี้รับประกันคุณภาพเสียงนะครับ แต่ mix mix ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยน mix สับเปลี่ยน mix นะครับเพราะลูกค้า ก็ตั้งตั้งตัวไม่ทันนะครับช่วงนี้ก็ขายดีนะครับอุปกรณ์ก็ยังมี
ครับผม ครับ
ยังยังสั่ง
ก็อย่างก็อย่างที่เราเห็นเนาะเราก็ประกอบกันแบบ
มาไม่ทัน อ่า
ใส่คุณภาพเสียงเข้าไปเยอะแยะนะครับ
อ่าประกอบ อ่าประกอบกันสดๆนะครับอ่าอยู่ที่ลูกค้าเลือกว่าอยากจะได้อะไร
อืม
นะครับอ่าต้องการ cross ไหมแล้วแต่ถนัดมากกว่านะครับผมผมว่าเอาเอาเอาที่ความชอบ
ครับผมครับ เอาเอาเอาตามที่ความชอบของเรานะครับ
อ่าความความชอบของลูกค้าด้วยนะครับ ว่าต้องการบางคนก็ติดไปทาง cross ทาง อี คิว
อืม
บางคนก็กลัวเล่นไม่เป็นก็จะเล่นง่าย ๆ แบบนี้นะครับ
ครับผม อันนี้คือ
อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอา
อันนี้คือชุดง่ายสุดแล้ว
เดี๋ยวจะเอา cross cross จริง ๆ เลยนะครับ เป็น cross ตัวปรับอ่าเข้ามาแทนนะครับก็ก็กำลังกำลังหาอยู่นะครับหาหาหาเสียงที่มันดีๆอยู่
อืม ครับผม ครับ
นะครับลูกค้าจะได้ตัดปัญหาไป
ก็พูด พูดง่ายๆเราเราอยากได้คุณภาพเสียงให้มารับฟังนะครับ ที่หน้าร้านนะครับ
อ่าครับก็ก็อยากมาให้ฟังนะครับ ก็มีหลายชุดนะครับ มีเยอะมากนะครับ
ครับผม
อ่าชุดนี้ก็ก็ถูกลงมานะครับ
ที
อ่าอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดขายดีนะครับกระแทกข้างนะครับ
อืม ครับผม
ลูกค้า ลูกค้าซื้อเยอะมากนะครับตอนนี้นะครับ
สูตรสูตรสูตรนี้คือสูตรกระแทกข้าง
สิบห้านิ้วกระแทกข้างนะครับ
สิบห้านิ้วของของทาเนะนะครับ
อ่าอ่า ของทานินะครับ ก็ดอกกิฟนะครับชุดนี้นะครับ
เอ่อ ดอกกิฟ
ถ้าพร้อมเซตนี้ก็ อ่าราคาก็ยังไม่ได้ตั้งก็น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับผม
อะไรเนี่ยเข้ามาคุยกันนะครับ
อ๋อประมาณประมาณนี้นะครับประมาณนี้
เรื่องราคาไม่ใช่ปัญหานะครับอ่า
สอง สองหมื่นกว่านะครับคือเอ่อราคายังไงเราเข้ามาคุยกันนะครับ
อ่ามาคุยกันนะครับ เพราะตอนนี้ก็อยู่ที่อุปกรณ์อยู่ที่ดอกด้วยนะครับแต่คุณภาพเสียงบอกได้เลยว่าคุ้มแน่ๆ
อืมอยู่ที่ เราเราเราเน้นคุณภาพเสียงนะครับผมโอเคครับ
อ่า
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ ท่านสร้างก่องามเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองหลวงงามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจพาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ ที่มนต์เลียนชนะจน คอสมเลดพันลานที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย
ครับผม
ตอนนี้นะครับสินค้าเราเยอะมากนะครับลูกค้ามามาเลือกได้เลยนะครับ
ครับผม
ว่าไอ้ power ตัวนี้นะครับผมอยากได้แรงกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือเราเปลี่ยนสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ
power ใช่ครับมีสิบเป็นสิบสิบรุ่นเลยครับ power เยอะมากนะครับตอนนี้ผมผมเตรียมความพร้อมนะครับต้อนรับปีใหม่ปีนี้
อืมอืมครับผม ครับ ครับ
จัดหนักเลยนะครับ ปีนี้นะครับอ่า
<laughs> ปีที่แล้วน็อกไปนิดนึงเนาะปีนี้
power อ่าสองสองพันวัตต์ก็มาแล้วนะครับ ยังไม่ได้ยกออกมานะครับ
ครับผมครับผม เอาไว้ไว้ไว้โอกาสหน้านะครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน
พันหนึ่ง อ่าครับครับตอนนี้ power แรงๆ ตอนนี้ก็เริ่มประกอบนะครับประกอบเป็นเซตเซตเซตไว้นะครับ
ครับผม
เพื่อเพื่อความรวดเร็วนะครับ
อืม นะครับ
อ่าสำหรับ class H ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ class H นะครับ
อันนี้อันนี้เป็นตัวใหญ่เลยนะครับก็คือ
อ่า class H นะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็จองไว้อีกสองชุด น่าจะมารับวันจันทร์อังคารนะครับ
อืม ครับผมเป็น
ก็สองชุด ตอนนี้ผมเอ่อจัดส่งงานที่ลูกค้าจองก็แทบจะไม่ทันนะครับลูกค้าในใน
ครับผมก็
ใน YouTube ติดต่อมานะครับ ลูกค้าทางพี่พจน์นะครับทางไลน์ก็เยอะมากนะครับอาจจะตอบบางท่านไม่ทัน
ครับ ครับผมครับผม เอ่อต้องขออภัยนิดนึงนะครับ
นะครับโดย โดยเฉพาะนะครับ ตอนเน้นเน้นเน้นให้โทรนะครับ ถ้าเร็วก็โทรคุยเลยนะครับ เพราะผมทำงานไปด้วยคุยไปด้วย
อ๋อ
ถ้าตอบไลน์ก็อาจจะช้านะครับมา
บางทีอาจจะยังไม่ได้อ่านนะครับผมก็ให้ให้
อาจจะ อาจจะช้านิดนึงนะครับก็เน้นเน้นเน้นโทรก็คุยได้นะครับเปิดโฟนคุยไปทำงานไปนะครับ
ให้เน้นการโทรแล้วกันนะครับ อ๋อครับ อ๋อครับผม
ก็ก็งานเยอะนะครับ
ครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณช่างวินิตนะครับ
อ่าขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
โอ้หลายคลิปนะครับ
วันนี้นะครับ ก็ดูหลาย ๆ อย่างนะครับกับการทำงานนะครับกับ
ครับผม วันนี้การทำงานเยอะมาก
อุปกรณ์นะครับชิ้นส่วนการทำงานนะครับ power amp นะครับยังมีอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ขนออกมานะครับจาก
อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปบ่อยๆนะครับ
ครับครับ
ผมก็จะมานำเสนอ
ครับครับขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณเอฟ
ครับผม
ซี ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ชมผลงานดีๆนะครับก็ก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม